สวัสดีครับทุกคน หมูจากช่องหมูหลงทางนะครับผม วันนี้หมูมี gadget ใหม่ตัวหนึ่งมานะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนที่นอนดูโทรศัพท์มือถือตอนกลางคืนนะครับผม และขี้เกียจถือนะ หมูเนี่ยแก้ทุกวิถีทางมาแล้วนะครับ ทั้งซื้อขาที่ยาวๆมาติดกับขอบเตียง แล้วก็มีทั้ง iPad มานั่งดูคือยังไงก็ไม่สะดวกสบายครับผม หมูทุกคนหมูว่าน่าจะเคยเจอคือถือมือถือนอนดู แล้วก็มือถือหล่นใส่หน้านะตอนกลางคืน อันเนี้ยหมูก็เลยนั่งหาวิธีว่า เอ๊ะ หมูจะมี gadget ตัวไหนบ้างที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หมูได้นะครับผม และหมูก็เจอมันจริงๆครับทุกคน หมูเพิ่นไปดูช่องรีวิวของท่านอื่นๆนะครับผม แล้วก็มาดูมาเจอกับตัวนี้ครับผม นี่กล่องแว่นเนี้ยเนี่ยแหละคือที่ตอบโจทย์ ตัวนี้นะครับ คือตัว Xreal Air นะครับทุกคน นี่เขาจะมีเป็นอย่างนี้มาให้ อันนี้หมู unbox มาแล้วนะครับผมจากกล่องแบบนี้นะ ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแว่นให้นะครับผม แล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นมาให้ ก็คือจะเป็นตัวแว่นแบบนี้เลย เป็นดีไซน์เหมือน Ray-Ban เลยนะครับผม ตัวนี้เลยนะ เป็นดีไซน์เหมือน Ray-Ban เลยนะ แล้วก็จะมีสายต่อด้านหลังมาให้ ต่อเข้ากับตัวขาแว่นตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เอาเสียบตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type C to Type C นะครับผมใช้ Type C ทั้งสองด้าน แล้วเราสามารถที่จะไปต่อเข้ากับมือถือเข้ากับโน้ตบุ๊ก แล้วหรือเข้ากับ iPad เข้ากับแท็บเล็ตได้หมดเลยนะครับผมที่เป็น Type C นะ แต่ต้องดูด้วยเหมือนกันว่ายี่ห้อของมือถือแล้วก็ยี่ห้อของของโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยยี่ห้อไหนเขารองรับบ้าง ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง Xreal ได้เลยนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนที่ได้แว่นมาใหม่ๆเนี่ยหมูเป็น pre-order ไปนะ pre-order ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันได้ กว่าจะมาถึงเมืองไทย เพราะว่าตอนหมูสั่งเนี่ยคนรีวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ยอดฮิตมากเลยนะ แว่นตัวเนี้ยเนี่ยดูดิมันเหมือนแว่นปกติเลยหมูสวมให้ดูนะ เดินทั่วไปเหมือนแว่นกันแดดทั่วไปเลยครับ ไม่คือคนทั่วไปไม่รู้เลยว่าอ๋อเนี่ยในแว่นเนี่ยมันมีจออยู่ข้างในนะ เป็นจอ โอ แอล อี ดี ของ Sony ด้วยนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ได้รับแว่นมาแล้วเนี่ยเราควรเข้าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ของมันนะครับผม เพราะว่าตอนแรกที่หมูได้มาเนี่ยแต่ก่อนอต้องเล่าเท้าความนิดนึงว่าก่อนหน้านี้แว่นตัวเนี้ยมันชื่อว่า Nreal แล้วเขาก็เปลี่ยนมันชื่อเป็น Xreal แทน อันนี้เป็นจากเมืองจีนนะ คุณภาพเนี่ยหมูว่าสำหรับหมูหมูถือว่าคุ้มค่ามากนะ มันอยู่ราคาคือผมหมูซื้อในแอปส้มมานะ มันก็จะมี rate ราคาอยู่ประมาณตั้งแต่หมื่นสี่กว่าจนถึงหมื่นเจ็ดก็เลือกแล้วแต่ร้านได้เลยนะครับผม มันจะมีแบบที่เป็น standard หมูจะซื้อแบบ standard มา เป็นตัวแว่นแล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี ซี แบบนี้มาให้ แต่ถ้าคุณใช้ iPhone คุณอยากใช้ต่อเข้ากับทีวีที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ อย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องซื้อตัวแพ็กเกจที่มันมีตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟล์แปลงแปลงสัญญาณมาด้วยนะครับผมเพื่อที่เอา Type C เนี่ยต่อเข้ากับกล่อง ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ เป็นจะเป็นตัวอะแดปเตอร์สีขาวสำหรับของตัว Xreal โดยเฉพาะเลยนะ ก็คือเสียบ Type C แปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับโน้ตบุ๊กเข้ากับทีวี แต่เนื่องจากของหมูเองเนี่ยอุปกรณ์ device ที่หมูมีอยู่อะของหมูจะเป็นอ่าอย่างหมูใช้มือถือหมูใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra หมูใช้โน้ตบุ๊กที่มี Thunderbolt อยู่แล้วเอ่ออันนี้เป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งสำหรับบางคนที่ไม่ทราบนะครับ สมมุติว่าโน้ตบุ๊กเรามีโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยโน้ตบุ๊กของเราต้องดูว่าพอร์ตการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ของเราเนี่ยเป็น Thunderbolt สาม หรือ สี่ ไหม ถ้า Thunderbolt สาม หรือ สี่ เราสามารถเสียบสาย Type C ตัวนี้เข้าไปเพื่อเอาหน้าจอคอมเข้ามาในแว่นเราได้เลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออะแดปเตอร์แยกมาต่างหาก อย่างโน้ตบุ๊กของหมู หมูใช้ตัวที่มันมีตัว Thunderbolt สาม Thunderbolt สี่ อยู่แล้ว หมูก็เสียบตัวนี้เข้าไปได้เลย เท่ากับว่าหมูไม่จำเป็นต้องมีอะแดปเตอร์พกพาไปไหนเลย หมูพกแค่กล่องกล่องเดียวแว่นตาตัวนี้ไม่ได้หนามากนะ แค่เนี้ย เราก็จะได้จอพกพาไปตลอดกับเราได้เลยนะครับผมอย่างหมูเอาแว่นนี้ไปใช้ในส่วนของการขึ้นเครื่องบิน เราก็จะมีจออยู่ของเราอยู่ในหน้าจอในแว่นตาเราได้ได้เลยนะ แล้วขนาดของแว่นจอในแว่นตาเราเนี่ยมันมันสูงสุดถึง สองร้อย สองร้อย นิ้วนะ แล้วก็ที่หมูแนะนำก็คือหลังจากที่ได้รับแว่นตามาแล้วอ่ะอยากให้ทุกคนไปอัปเดตก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนแรกที่หมูเอามาปุ๊บหมูแกะกล่องปุ๊บเนี่ยแล้วเรามาลองใช้แรกๆเวียนหัวบอกเลยว่าเวียนหัว เพราะว่าอย่างบ้านหมูเนี่ยหมูขนาดหมูมี วี อาร์ อยู่แล้วนะ หมูมีตัวอ่า Oculus Rift ที่ใช้สมัยก่อนที่ซื้อมานานแล้ว อันนั้นนะคือต้องเสียบกับคอมพิวเตอร์มีสายรุงรังอะไรหมดเลย แต่เนี่ยง่ายๆเลยมันแบบนี้แต่มันคนละแบบกันนะ อันนั้นคือมันภาพเสมือนจริงใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นภาพที่ mirror จาก device ของเราได้เลย จากมือถือจากแท็บเล็ตจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขึ้นไปได้เลย ก็เลยจะมีความแตกต่างกันเองแล้วอันนี้มันพกพาแค่นี้เอง แว่นตาง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ในกล่องเขาอ่ะจะมีสามารถสำหรับคนที่สายตาสั้นหรือสายตายาวมีปัญหาทางด้านสายตา เขาจะมีเลนส์ของแว่นมาให้เอาสามารถเอาไปตัดเลนส์เพื่อมาใช้กับแว่นตัวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวที่วางตรงจมูกสันจมูกให้ปรับด้วยอีกสองอย่างนะครับผมจะมีตัวติดมากับแว่นอยู่แล้วหนึ่งตัว แล้วก็จะมีอีกสองขนาด ก็ลองไปลองดูว่าทุกคนเหมาะสมกับขนาดไหนนะครับผม แล้วก็ตัวรายละเอียดของแว่นจริงๆแล้วเนี่ย หน้าจออย่างที่บอกไปแล้วว่า โอ แอล อี ดี ในเนี้ยคือชัดมากแต่ได้ขนาดสูงสุดคือ Full เอช ดี นะครับผม แล้วก็ขาแว่นสามารถปรับระดับได้ เห็นไหมมันจะมีไอเนี้ยมันจะมีดังนิดนึงกึ๊กกึ๊กกึ๊กเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามมันจะได้สามระดับนะทุกคนก็ลองปรับดูว่าความเอ่อเพราะสรีระของเราก็จะไม่เหมือนกันเนาะลองดูว่าตรงไหนที่มันชัดเจนที่สุดนะครับผม ตัวนี้หมูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งตอบโจทย์สำหรับหมูมากเลยการนอนดู YouTube ดูหนังตอนกลางคืนโดยที่เราไม่ต้องมานั่งยกมือถือนอนดูอย่างเงี้ยคือมันลำบากกับชีวิตมากๆแล้วเวลาเราดูทีเราดูนานเราดูเป็นชั่วโมงหมูเป็นคนนอนดึกนะแล้วก็ นอนบนที่นอนปุ๊บเนี่ยเราก็แต่ก่อนเราต้องมานั่งนอนตะแคงดูจาก iPad ดูจากแท็บเล็ตของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกๆก็นอนแล้วหมูรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วแถมในแว่นเนี่ยมันมี speaker ลำโพงมาให้แล้วทั้งสองด้านนะครับ คือเสียงเนี่ยดังสำหรับเรานะเพราะว่าเราเสียบเข้าไปเนี่ยลำโพงมันจะอยู่ตรงหูใกล้เราตรงนี้เลย แล้วเสียงอ่ะเราจะได้ยินชัดเจนเลยคนรอบข้างได้ยินไหมได้ยินแต่เบามากครับ เราสามารถปรับได้เลยแล้วก็ด้านขาแว่นเนี่ยมันจะมาสามารถสมมติตอนกลางคืนเรามืดๆอ่ะเราสามารถปรับระดับความสว่างตรงนี้ได้เลยนะมีบวกลบตรงนี้อันนี้เป็นปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดแว่น แล้วก็ด้านบนนี้ก็คือลดแสงเพิ่มแสงว่าเราอยู่ในสภาพแสงขนาดไหน แล้วก็ความชัดเจนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า สถานที่ที่เราอยู่มันมืดแค่ไหนด้วยนะครับผมสมมุติว่าเราไปกลางแจ้งเลยอันเนี้ยเราอาจจะต้องเพิ่มแสงสุดแต่เห็นไหมเห็นนะเราเห็นจอภาพของเราอยู่ในนั้นเลยนะครับผมแต่ถ้ายิ่งอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืนอย่างที่หมูบอกนอนดูโทรทัศน์เนี่ยโอ้โหชัดเจน ชัดเจนมากๆชัดเจนจนแบบเฮ้ยโหมันชัดมากจริงๆอ่ะจอ โอ แอล อี ดี ข้างในที่เราเห็นน่ะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราไปต่างเอ่อเราไปด้านนอกจริงๆแล้วเฮ้ยแสงสว่างมันจ้ามากเลยอยากให้แบบเราอยากดูหนังชัดๆมากกว่านี้เขาจะมีเป็นเลนส์ใสเอ้ยเป็นเลนส์ทึบแบบนี้มาให้ด้วยเห็นไหมเป็นแว่นทึบแบบเนี้ยแล้วก็ประกบเข้าไปกับแว่นแบบนี้ได้เลย ทำให้แต่แบบเนี้ยเราจะมองไม่เห็นด้านนอกนะ มันก็จะทึบไปเลยมันก็จะมืดไปเลยแต่เราจะเห็นตัวคอนเทนต์ของเราข้างในชัดมากๆหมูไม่ค่อยใช้หรอกเพราะหมูว่าแบบเนี้ยมันดีกว่าตรงที่เราใส่ไปไหนปุ๊บเนี่ยเราสามารถเห็นหน้าคนที่เราสนทนาได้เลยแล้วเราก็เห็นรอบข้างทั้งหมด มันก็เลยจะรู้สึกว่าไม่เวียนหัวแล้วก็เราเห็นคอนเทนต์ในจอในจอเราอะคือเท่ากับว่าเรามีจอขนาดสองร้อยนิ้วอะ ติดตัวไปกับเราได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบกโน้ตบุ๊กไม่ต้องมานั่งแบกอะไรไปเราแบกทีวีไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมสองร้อยนิ้วจะไปหาจากไหนอะ อยู่ตรงเนี้ยได้ยินทั้งคอนเทนต์ได้ยินเสียงพร้อมแล้วสมมุติปัญหาคนอยากเงียบจริงๆเราก็ใส่แค่หูฟังบลูทูธ เข้าไปนะครับผมเราก็สามารถอยู่ในโลกส่วนตัวดูหนังเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยจริงๆทุกคน แล้วก็อย่างที่เรียนแจ้งไปตอนแรกนะครับว่า ถ้าหลังจากที่ได้รับในไอ้แว่นตามาแล้วเนี่ยอยากให้เข้าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์นะคือในกล่องเนี่ยมันไม่มีบอกว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ยังไงมันก็จะมีบอกว่าให้อย่างของผมใช้ Android ที่บอกผมใช้ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะ เข้าไปหาแอปตอนแรกผมก็หาตั้งนานว่ามันโหลดที่ไหนเราจะไปอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ที่ไหน สรุปว่าเราไม่สามารถอัปเดตสำหรับหมูนะหมูไม่รู้มาจะอาจคนอื่นจะทำได้แต่หมูว่าหาวิธีแล้วทำไม่ได้ พยายามโหลดอัปเดตเอ่อผ่านแอปพลิเคชันของเขาชื่อ Nebula มั้งอ่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าพูดชื่อผิดต้องขออภัย Nebula App เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็มันก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่ได้สุดท้ายต้องเข้าไปที่โน้ตบุ๊กนะแล้วเอาสาย Type C ของเราเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กแล้วก็เข้าเว็บไซต์ของ Xreal ได้เลยนะ สามารถเข้าไปอัปเดตเฟิร์มแวร์นั้นได้ได้เลย หลังจากที่อัปเดตเฟิร์มแวร์นะไออันนั้นแล้วอ่ะ โห ภาพตอนแรกๆเนี่ยมันจะดูมี frame rate แบบกระตุกกระตุกกระตุกนิดนึง มันยิ่งทำให้เราอ่ะปวดหัว เพราะหมูเป็นคน sensitive เรื่องอ่าหน้าจอค่อนข้างเยอะ อย่างหมูเล่นเกมแบบที่หน้าจอหันเร็วๆอย่างเงี้ยหมูก็จะเวียนหัวมากๆ หลังจากที่อัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ของแว่นไปแล้วอะรู้สึกได้เลยว่าความชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ frame rate นิ่งมากขึ้น โดยที่แบบโหเราใช้ชีวิตสบายเลยมองสบายตาหมดเลยนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้แว่นตาเนี่ยหมูอาจจะสำหรับหมูหมูว่าเท่าที่หมูดูรีวิวมาหลายๆท่านนะ มันเหมาะกับ Android แล้วยิ่งถ้าเป็น Samsung อย่างที่หมูใช้อ่ะเนื่องจาก Samsung มันมีเทคโนโลยีคืออ่า Samsung DeX ใช่ไหมครับ เราสามารถต่อมือถือเราออกหน้าจอเป็นคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ได้เลย โดยที่ถ้าเราอยู่ในโหมด DeX เนี่ย เราเสียบสาย Type C เข้ากับมือถือเราเนี่ย เสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นหน้า DeX มาให้ Samsung DeX มาให้เลยเหมือนคอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ แล้วเราก็ใช้มือถือของเราทำเป็น Touchpad มันสามารถกดและโหลดเป็นเอ่อเป็น Touchpad เป็นเมาส์เลื่อนได้เลยนะ โดยที่หน้าจอมือถือของเราอะเล่นอย่างอื่นได้ด้วย หรือเราจะดับมันก็ได้นะ เราจะดับมันไปเลยก็ได้เพื่อประหยัดแบตนะ คือ Samsung DeX ข้อดีของมันคือเราสามารถเห็นหน้าจอในแว่นอยู่ แต่มือถือของเราปิดอย่างนี้ก็ได้ เพื่อที่จะได้ประหยัดพลังงาน เนื่องจากว่าแว่นตาของตัว Xreal เนี่ยตัวเนี้ยมันไม่มีแบตนะ อันนี้คือข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องมานั่งชาร์จแบตเลย เพราะว่ามันใช้ไฟจาก device ที่เราไปต่อ มันจะดึงไฟแสดงว่ามันใช้ไฟน้อยมาก มันก็ทำให้อย่าง Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra หมูมันค่อนข้างแบตค่อนข้างอึดอยู่แล้วอะมันเลยทำให้หมูรู้สึกว่าเฮ้ยแบตมันไม่ไหลเลย แต่ถ้าในกรณีที่เราใช้เป็นโหมดแบบ Mirror คือเราเสียบเข้าไปแล้วไม่ใช้ Samsung DeX ใช้เป็น Mirror หน้าจอมือถือขึ้นมาในแว่นเราอะอันนั้นน่ะหน้าจอมือถือเราจะต้องติดตลอดเวลาแล้วเราก็กดผ่านแอปในมือถือเอาว่าไปเข้า Netflix เข้า YouTube เข้าอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรากดในโหมด Mirror แล้วเรากดปิดมือถือหน้าจอมันก็จะดำไปด้วย มันเลยทำให้อ๋อ Samsung DeX สุดยอดมากทำให้เราประหยัดแบตไปได้เยอะมาก เพราะว่าอย่างที่บอกมันต้องใช้แบตจากมือถือเนาะใช้แบตจาก device ที่เราเสียบเข้าไป ถ้าเราใช้โหมด Mirror หน้าจอเราจะดับไม่ได้ มันก็จะต้องเล่นเหมือนกัน มือถือแสดงหน้าจอแบบไหน ในแว่นตาเราก็แสดงหน้าจอแบบนั้นนะครับผม คือเท่ากับว่าถ้าเราใช้ Samsung DeX โหมันตอบโจทย์สำหรับหมูสุดๆครับ ตอนแรกเราก็นั่งคิดว่า เอ๊ะซื้อมาเนี่ยเฮ้ยมันจะคุ้มเปล่าวะ มันจะคุ้มไหมเราจะใช้คุ้มไหมเพราะว่าแว่นเนี่ยมันไม่ มันไม่ถูกนะ ถูกไหมถ้าคุณลองเทียบกับพวกอ่า Quest สองอะไรเงี้ยไอ้ Quest สองแค่หมื่นต้นๆอย่างเงี้ยหมื่นสามหมื่นสี่อันนี้ซัดเข้าไปหมูซื้อมาหมื่นหกอ่ะตัวเนี้ยเป็น pre-order เลยนะ แต่ตอนนี้รู้สึกแอปส้มหลายๆร้านเริ่มของเข้าแล้ว เริ่มไม่ต้อง pre แล้วได้เลยสองสามวันก็คงน่าจะได้ของแล้ว แล้วก็อันเนี้ยเท่ากับว่าโหมันเจ๋งมาก แล้วเวลาถอดนะมันมีเซ็นเซอร์ มันก็จะหยุดเล่นคอนเทนต์ที่เราเปิดอยู่ เราสามารถใส่นอนโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ เห็นแบบเนี้ยมันหนีบเข้าไปตรงเนี้ย ขามันอะมันหนีบเว้าเข้ามาตรงเนี้ยแล้วเรานอนบนหมอนอะเราจะตะแคงนอน เราจะนอนหงาย เราเห็นคอนเทนต์ได้หมดเลยครับผม เรื่องความชัดหมู confirm ว่าชัด ชัด หนึ่งพันแปดสิบ แบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี คือชัดมากๆ คือหมูไม่รู้ หมูไม่มีแว่นแบบนี้ตัวอื่นยี่ห้ออื่นนะ เพราะหมูเห็นมันมีหลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่เท่าที่ดูรีวิวมาแล้วเนี่ย ยี่ห้อนี้ Xreal Air ตัวเนี้ย เป็นแว่นที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ถ้าทุกคนมีปัญหาแบบหมู ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์นะตอนนี้คือตัวเนี้ย the best ครับ เยี่ยมมาก หมูไม่แน่ใจว่าหมูจะถ่ายยังไงให้เห็นจอข้างในแว่นของหมูอะนะ ว่ามัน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 ชัดแค่ไหน แต่หมู confirm ได้เลย หมูการันตีว่ามันชัดจริงๆครับ ยังไงก็คุ้มซื้อไปเลย คือหมูว่าโดนตกเลยแหละ เพราะว่าดูรีวิวมาปุ๊บ เฮ้ยโหมันอันนี้แหละ ที่เราตามหามานานอะเพราะว่าไอ้ของอย่างเงี้ย คือหมูก็ชอบเล่นจัด gadget เยอะนะ แต่นั่งคิดโอ้โหแม่งเดี๋ยวนี้คือเนาะเราต้องประหยัดเนาะเราก็ไม่มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไร เราก็ถ่ายทำของเราเอง แล้วก็ซื้อมาลองเองเจ็บเอง ถ้ามันไม่ตอบโจทย์เราก็เสียดายตังค์แหละ แต่นี่คือแบบโอ้โหตอบโจทย์หมูมากๆ แล้วก็ไอตัวที่เป็นแอปอะไรนั่นน่ะอย่างที่ผมบอกหมูอาจจะไม่ได้ลองใช้ในส่วนของอะไรที่เขาเลือกเป็นตัว เอ อาร์ อะไรสักอย่างหนึ่งเป็น Nebula นะ หมูหมูใช้แต่โหมดที่เป็น Mirror กับการเสียบเสียบเข้าไปแล้วเป็น Samsung DeX ก็ก็เลยไม่รู้หมูพูดไอ้อันนั้นไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะเห็นดูหมูก็ไอ้หมูเสียบมันก็ไม่เห็นจะขึ้นอะไรเลยนะ หรือว่าหมูอาจจะทำไม่เป็นก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ายังไงก็ติชมมาได้นะ หรือมีคำถามอะไรตรงไหนก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันไหนที่หมูรู้หมูตอบให้ได้หมดนะครับผม แต่ถ้าไม่รู้ยังไงจริงหมูไปหาข้อมูลมาตอบให้นะทุกคนนะ แต่ว่าเอาเอาเป็นว่าหมูรีวิวแบบคนใช้งานจริงๆ โดยที่หมูไม่ได้โอ้โหสเปคละเอียดขนาดนั้นนะ โอ้โหมันจอซัมไอโซนี่รุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่คือหมูรีวิวจากการใช้งานจริงๆของหมู หมูขึ้นเครื่องบินหมูก็ใช้มัน หมูนั่งรถ หมูนอน คือไปไหนหมูมีจอ สองร้อย นิ้วอยู่ในหน้าจอแว่นตาแบบนี้ครับตลอดเวลา ก็ยังไงเดี๋ยวหมูขอจบการรีวิวแว่นตา Xreal Air ตัวนี้นะครับผมที่เป็นของจีนนะ คุณภาพดีเดี๋ยวนี้ของจีนนี่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าคุณภาพเขาดีขึ้นมามากๆ ทั้งราคาทั้งคุณภาพนะ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมูนะครับผมถ้าเห็นว่าการรีวิวครั้งนี้มันมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับผมแล้วครั้งหน้าเจอกันว่าหมูจะมารีวิวแกดเจิตอะไรใหม่ๆอีกนะครับผมอันนี้คือมันดีจริงๆหมูเลยมารีบมารีบทำรีวิวนะครับผมเพราะว่าหมูเพิ่งได้ของมาสักพักนี่เองนะครับผมวันนี้หมูลาไปก่อนนะครับผมยังไงขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ